ร้อนเร พันนี้จรไป เหมือนนกไพรไร้พ้นธนา เลยไปจับปลา คุณครูเกะนะคะ คุณครูค่ะ คุณครูในชีวิต คุณโซเฟียค่ะ นายทุนอัน แม่ที่เคยไกวเปล โอเคน้อยคือเรือตั้งเก ทะเลกล่อมนอนแรงแรงเออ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  แล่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 แต่แต่แต่ แต่แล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 ่ แต่แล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 ่ แม่โมโหใครมาหรือเป็นตำราให้รู้แข็งแกร่ง ลูกขอปูขอ